Welcome back to the channel Thai Auto Vision วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Lamborghini Urus Super เอส ยู วี ที่ยังคงครองบัลลังก์ความแรงและความหรูในโลกของรถ เอส ยู วี ระดับ High-End รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดุดันยิ่งขึ้น ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นกระทิงดุของ Lamborghini อย่างชัดเจน ถ้าคุณคิดว่า เอส ยู วี ไม่สามารถให้ความรู้สึกแบบซูเปอร์คาร์ได้ รถคันนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล ดีไซน์ภายนอกของ อูรุส สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้เฉียบคมกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์บางลงและดูโฉบเฉี่ยว ช่องดักอากาศด้านหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิกและการระบายความร้อน เส้นสายรอบคันยังคงความดุดันสไตล์ Lamborghini หลังคาลาดต่ำแบบคูเป้ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม นิ้วเพิ่มความโดดเด่นทุกมุมมองด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดลายกราฟิกใหม่และ diffuser ขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดขณะใช้ความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ อูรุส สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว วัสดุอัลกันตาราและหนังแท้คุณภาพสูงถูกตกแต่งอย่างประณีต แผงคอนโซลกลางยังคงเอกลักษณ์สไตล์เครื่องบินรบ พร้อมหน้าจอสัมผัสคู่สำหรับควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์และระบบปรับอากาศ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแสดงผลกราฟิกสวยงาม และสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มเลือกโหมดการขับขี่แบบ ANIMA ที่ทำให้ผู้ขับสามารถเปลี่ยนบุคลิกของรถได้ทันที ในด้านพละกำลัง Lamborghini Urus สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงยิ่งขึ้น ให้กำลังมากกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้ทันใจ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ สาม วินาทีต้นๆ ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ เอส ยู วี ความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจไม่แพ้ซูเปอร์คาร์ สอง ประตู นอกจากนี้ในบางตลาดยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่ผสานพลังเครื่องยนต์ วี แปด เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มพละกำลังรวมให้สูงขึ้นพร้อมช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ถือเป็นก้าวสำคัญของ Lamborghini ในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานไฟฟ้า แต่ยังคงรักษาอารมณ์ความแรงแบบดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน ช่วงล่างของ อูรุส สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบถุงลมปรับระดับได้และระบบกันโคลงไฟฟ้าทำให้การเข้าโค้งมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูง ระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในเมือง และเพิ่มเสถียรภาพเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองทางด่วน หรือแม้แต่เส้นทางออฟโรดโหมดการขับขี่ที่หลากหลายอย่าง Strada Sport Corsa และโหมดออฟโรดจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์ช่วงล่าง และพวงมาลัยให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย อูรุส สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การควบคุมรถขนาดใหญ่คันนี้เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือความอเนกประสงค์ แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่อูรุสก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เบาะหลังพับได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะเดินทางไกลกับครอบครัว หรือทริปสุดหรูในวันหยุดรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ในเรื่องราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับหลายล้านบาทตามสไตล์ Lamborghini ซึ่งสะท้อนถึงภาพลักษณ์ความหรูหราและเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาเต็มคัน กลุ่มลูกค้าของอูรุสไม่ได้มองหาแค่รถ เอส ยู วี ธรรมดาแต่ต้องการรถที่สะท้อนความสำเร็จและตัวตนที่โดดเด่น สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Lamborghini Urus คือการผสมผสานระหว่างซูเปอร์คาร์และ เอส ยู วี ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความแรงและความหรูในคันเดียว อูรุสรุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ชัดเจน ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไทยออโต้วิชั่นเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า